สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาคอลลาเจนที่ปลอดภัยทานต่อเนื่องเห็นผลลัพธ์เนาะซึ่งเป้าหมายหรือว่าวัตถุประสงค์ของการทานคอลลาเจนเนี่ย เอาแบบจริงๆจังๆนะคะ เขาผลิตคอลลาเจนขึ้นมาเพื่อมาทดแทนความสามารถในการดูดซึมโปรตีนเนาะคอลลาเจนก็คือโปรตีนแต่เป็นโปรตีนที่บริสุทธิ์นะคะและในยุคใหม่เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีในการทำโครงสร้างของคอลลาเจนเนี่ยให้มันสามารถดูดซึมแล้วก็ไปซ่อมสร้างในส่วนของข้อส่วนของกระดูกไม่ใช่แต่เพียงทำให้ผิวพรรณกล้ามเนื้อกระชับหรือว่ายืดหยุ่นแต่เพียงอย่างเดียวนะคะซึ่ง คอลลาเจนคือโปรตีนนะทุกคนเป็นโปรตีนที่มีโมเลกุลเล็กกว่าโปรตีนทั่วๆไปนะคะทีนี้มันก็มีคอลลาเจนในท้องตลาดหลายเกรดมากเลยค่ะ วิธีการที่เราจะเลือกนะคะเราก็ต้องดูเกรดที่ปลอดภัยมากที่สุดปลอดภัยต่อไตในระยะยาวที่เราทานต่อเนื่องเนาะ ปลอดภัยต่อตับต่อหลอดเลือดแล้วก็หัวใจเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใส่ใจตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกมั่วเนาะคอลลาเจนเนี่ยโดยปกติถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ผ่านการตรวจสอบหรือว่าทดสอบหรือว่าเป็นคอลลาเจนที่มาจากแหล่งที่มาที่เชื่อใจได้เนี่ยปัญหาของคอลลาเจนคือมันจะมีปนเปื้อนสารโลหะหนักโดยเฉพาะโซเดียมที่มีอยู่ในคอลลาเจนบางคนเราจะสังเกตว่าสมมติเราไปซื้อคอลลาเจนจากไหนมากินก็ตามที ความดันสูงหรือบางคนจะมีอาการปวดท้องเพราะว่ามันมีสารโลหะหนัก ปนเปื้อนมาเยอะนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอลลาเจนนะคะที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำคอลลาเจนสองตัวเอามาทดลองทำให้ดูตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะคะเป็นซองสีทองหน้าตาจะเป็นแบบนี้เป็นกล่องสีทองซึ่งตัวนี้นะคะหลังจากที่เนได้ศึกษาข้อมูลเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจเพราะว่าเขาใช้ปลาน้ำจืดที่ควบคุมโลหะหนักได้นะคะแล้วก็ในส่วนผสมที่มันมีรสชาติหวานเนี่ยมันเป็นหวานมาจากพวก ผลไม้นะผลไม้ที่ ออกฤทธิ์ให้สารต้านอนุมูลอิสระเนาะแล้วก็ใส่ตัวคอลลาเจนเข้าไปด้วยซึ่งจุดแข็งของคอลลาเจนยี่ห้อนี้ทุกคนจุดแข็งก็คือรสชาติอันนี้ในพูดตามตรงนะ รสชาติเขาเนี่ยจะไม่เหมือนคอลลาเจนคอลลาเจนปกติหลายคนก็จะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นคาวหรือไม่มีกลิ่นแล้วก็รู้สึกว่าพอไม่มีกลิ่นก็เหมือนไม่ได้กินอะไรอะไรอย่างนี้เนาะแต่ตัวเนี้ยมันเหมือนกับเรากับเรากินน้ำลิ้นจี่อะค่ะซึ่งเนก็ทดลองครั้งแรกก็ประทับใจให้ลูกชายทดลองก็ประทับใจให้คุณอาทดลองก็ประทับใจเดี๋ยวจะลองมาชงให้ทุกคนดูกันนะคะอ่ะเรา เราใส่น้ำลงไปเนาะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ฉีกซองคอลลาเจนเนี่ยใส่ลงไปค่ะ สามารถที่จะใส่น้ำแข็งได้นะคะ อันนี้เหมาะกับคนที่กินอะไรยากๆอ่ะแล้วต้องการความสดชื่น เพราะนี่มันเป็นความสดชื่นจาก น้ำผลไม้จริงๆ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมมันมีแบบเป็นเหมือนเกล็ดๆ ตัวนี้เขาเป็นคอลลาเจน type type two นะทุกคน ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยจะเอามาเล่าให้ละเอียดกว่านี้ อันนี้เดี๋ยวเอาคร่าวๆก่อนทดลองให้ให้ดูหน้าตาของมันก่อน เวลาเราชงออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถจะใส่น้ำแข็งก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ จุดแข็งอย่างที่เนบอกคือรสชาติกินง่ายมากและอร่อยและสดชื่น อันนี้เนเอามาให้ลูกชายทานแทนการกินน้ำอัดลมนะคะ ผลที่ได้รับก็คือว่าสิวเขาจะลดลง เพราะว่าคอลลาเจนเขาเป็นโปรตีนบริสุทธิ์เนาะ ทีนี้เขาไม่ได้ใส่แต่คอลลาเจนนะคะ เขามีในส่วนของสารอาหารที่มันเป็นวิตามินจากสารสกัดจากผลไม้ด้วยนะคะ ตัวเนี้ย จุดแข็งอันที่หนึ่งที่บอกไปแล้ว กินง่ายรสชาติดี อันที่สองปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นปลาที่เลี้ยงเองอะค่ะ มันก็ควบคุมโลหะหนักได้เป็นปลาน้ำจืด แล้วก็โรงงานเขาได้มาตรฐาน ส่วนอีกอันนึงที่ประทับใจก็คือเขามีงานวิจัยว่ามันช่วยยืดหางเทโลเมียร์นะ ซึ่งอันนี้มันเป็นงานวิจัย เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ในฐานะที่เนะก็ทดลองทานมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเราก็อยากจะเห็นผลลัพธ์เนาะว่ามันดีจริงไหม อันนี้ผลลัพธ์ในฐานะที่ทานเองนะ สิ่งที่ได้รับก็คืออร่อย <laughs> กินแล้วมันอร่อย อันที่สองคอลลาเจนเรารู้อยู่แล้วว่าเขาช่วยซ่อมแซม พวกผิวผมขนเล็บนะ ผิวก็จะลื่น กระดูกก็จะแข็งแรง ก็จะยืดหยุ่น ก็รู้สึกสดชื่น กระชุ่มกระชวย ไม่ไม่หิวบ่อย ไม่หิวแบบกระชาก แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีช่วยทำให้ผิวพรรณดี แล้วก็เขามีงานวิจัยว่าช่วย ทำให้กระชับทุกส่วนอะทุกคน อันนี้เป็นเป็นงานวิจัยว่ามันสาเขาเขามีงานวิจัยว่าเขาสามารถยืดหาง เทโลเมียร์ได้นะคะอ่ะอันนี้ชงให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ส่วนอีกอันนึง อันนี้เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ ซี อี โอ คอลลาเจน ตัวนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าบริสุทธิ์เลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนผสมของอะไรเลย ทีนี้คำว่าบริสุทธิ์เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าบริสุทธิ์ อันนี้มีห้องแลบเขามีผลทดสอบจากทางแลบข้อสำคัญก็คือสิ่งที่เราต้องระวังเกี่ยวกับคอลลาเจนโลหะหนักเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเนาะสองแม้ว่าไม่มีโลหะหนักแต่คอลลาเจนบางยี่ห้อจะมีโซเดียมค่ะ สังเกตได้เวลาคุณอาเนี่ยให้กินคอลลาเจนหรือลูกสาวซื้อมาฝากจากที่ไหนก็ตาม กินแล้วความดันขึ้น แต่ตัวเนี้ย อันเนี้ยมั่นใจได้ว่าความดันไม่ขึ้นนะคะ สามารถที่จะ ทานได้อย่างปลอดภัยเป็นคอลลาเจนที่บริสุทธิ์มากนะคะ ผ่านห้องแลบผ่านการตรวจสอบแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง วิธีทานคอลลาเจน ซี อี โอ นี่นะคะ แบบปลอดภัยเนี้ยก็ให้ทานสี่ สี่ช้อน สี่ช้อนตวง สี่ช้อนชา ซึ่งมันก็จะเท่ากับหนึ่งซองอันเนี้ยทุกคน สี่ช้อนชานี้นะ ใส่ลงไปนะคะ หนึ่ง อ่ะ สอง สาม สี่อ่ะสี่ช้อนชาแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ชึบซึ่งคอลลาเจนที่เป็นที่เป็นสีจืดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะลายจะละลายน้ำนะตอนนี้คอลลาเจนเขาพัฒนาทั้งหมดแล้วนะคะทั้งหมดก็คือว่าเขาจะทำเป็นไทป์ทูด้วยเนาะ ไม่ใช่แต่เพียงบำรุงผิวอย่างเดียวเขาจะมุ่งเน้นบำรุงข้อและกระดูกด้วยค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่ช่วยทำให้อ่าเขาเรียกว่า ผิวเรากระชับด้วยนะคะ ความความแตกต่างทั้งสองอันเนี้ยก็คือ อันนี้มันจะจืดอะทุกคนแต่เรื่องของความบริสุทธิ์ความปลอดภัยในฐานะที่เนททดลองมาแล้วเนทมั่นใจได้ว่าทั้งสองตัวนี้ปลอดภัยนะคะทีนี้ตัวนี้มีมีหลายๆท่านเนทก็ขายอยู่ในร้านเหมือนกันนะแล้วมีหลายๆท่านถามมาว่าอยากจะกินคอลลาเจนกับกาแฟหรือเอาไปกินกับอย่างอื่นโดยปกติเนี่ยเพื่อเติมโปรตีนแบบเข้มข้นก็คือคอลลาเจนเนาะแล้วมันสามารถดูดร่างร่างกายสามารถดูดซึมได้เพราะด้วยไทป์ของเขาด้วยโมเลกุลของเขาที่มันเล็กมากมันก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ เราสามารถเอาคอลลาเจนแบบอย่างเงี้ยไปผสมกับโจ๊กผสมเครื่องดื่มได้นะคะทุกคนสามารถทำได้อันนี้เสร็จแล้วก็สีมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมส่วนตัวเนี้ยถ้าใครจะไปผสมเนี่ยไม่แนะนำนะเพราะว่าเสียดายความอร่อยของเขาเนาะตัวเนี้ยเขาจะสดชื่นมากเลยนะทุกคนซึ่งเนจะให้ลูกชายเนดื่มทุกวันแล้วสิวเขาก็จะลดไปด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวลองดื่มดูสิ รสชาติเป็นแบบลิ้นจี่ถ้าใคร ทาน กล้าบอกเลยว่าจะไม่มีการเขาเรียกว่าจะไม่มีการไม่สั่งซื้อเนาะเพราะว่าประทับใจ กลิ่นมันอารมณ์ลิ้นจี่หอม แล้วคนเป็นเบาหวานทานได้ไม่ไปกระตุ้นอินซูลินนะคะ ต่อไปอันนี้ อันเนี้ยชงไว้นึกว่าน้ำเลยทุกคนแต่มันคือคอลลาเจนนะคะ ก็ดื่มได้เลยนะทุกคนทีนี้ ราคาเนาะตัวเนี้ยเขาจะขายอยู่ที่กล่องละแปดร้อยเก้าสิบแต่เขามีโปรโมชั่นอยู่ใครสนใจก็ทักหลังข้อความนะคะรวมถึงตัวนี้ซองละหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคนสำหรับใครที่กำลังอยากที่จะทำให้ ผิวของเรากล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นเนื้อเยื่อ ในร่างกายของเราเนี่ยมันมีการได้รับสารอาหารแล้วก็ส่งตรงเข้าไปทำให้เราได้รับเต็มๆอย่างเงี้ย ก็สามารถจะเลือกเป็นคอลลาเจนได้ถ้าใครทานคอลลาเจนก็สนใจก็ทักได้ที่หลังข้อความนี้นะคะทุกคน